สวัสดีครั
สวัสดีคร
ับพบกับช่องอะไรครับ
บ กุนเชียงกุนซือ Channel
โอเควันนี้เรามาที่ไหนกันอีก มาเรามาที่สวนน้ำทุ่งสงใช่ไหม วันนี้เรามาเล่นสวนน้ำกัน
ใช่ เหมือนกับคลิปที่แล้วที่เราไป แกะทุ่งสงอะไร
ใช่นี่เราก็มาต่อด้วยสวนน้ำเลยใช่ไหมวันนี้
ใช่
นี่เรากำลังอยู่หน้าทางเข้าอ่ะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเล่นน้ำ เดี๋ยวพบกันนะครับ
ไม่บอกว่า
ไป ไปกันเลยค่าเข้าคนละเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยห้าสิบแปด
เด็กล่ะ ค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะเพื่อนๆตรงเนี้ย มันก็ มีตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้ แล้วก็มีจุดนั้นไงเพื่อนๆ เดี๋ยวพ่อบังพาไปดูทุกโซนเลยเดี๋ยวขอ อนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะมาทุกคนเรากลับมาแล้วเสียงเราเป็นยังไงบ้างไม่รู้เพราะว่าตอนนี้ เราไม่มีไมค์เราใส่ อุปกรณ์กันน้ำเต็มรูปแบบเลยครับ นี่ตัวอะไรอ่ะ แอเรียลอ่ะของรักเชียงเลยอ่ะ น้ำไม่น่าลึกนะ
น้องน้องยืนไหว
โอ้สบายน้ำแค่เข่าเองมาซื้อมาลงมา ลงมายืนเลยไป ทุกคน
Okay.
ถ้าจะไม่ลึกนะให้พ่อบังลงก่อนตุ่มน้ำไม่ลึกมาเลย มาเลยทุกคน น้ำไม่ลึกจริงๆด้วย ไปทุกคนเรากำลังจะไปกันแล้วไปทางไหนก่อน ชมพูเหรอ เดี๋ยวให้แม่รอรับ เดี๋ยวให้พี่ให้พี่ลงก่อนเลย น้องลงก่อนไหมเดี๋ยวเราให้แม่รอรับก่อน ให้พี่ลงก่อนไปเพื่อนๆดูนะเนี่ยน้องคุณซื้อเดี๋ยวให้พี่พี่ลงก่อนก็ได้ครับ พี่ลงก่อนไหมครับ ครับพี่ลงก่อนเลยครับ โอ้โหไปแล้วครับไปพร้อมกันไหม หรือว่าจะไปคนเดียวเลย ไปคนเดียวเลยไป นอนไปเลย กอดอกซื้อ เพื่อนๆเราจะไปแล้วนะไป ว้าว เพื่อนๆ พ่อแบงค์สำลักนะ ไปไปกันต่อ ทางไหนทางไหน อันไหนดี ไหนพี่อ่ะ อ๋อพี่อยู่ข้างบนไปเลย ขอทางหน่อยครับไปตื้อนั่งก่อน ไปเดี๋ยวให้แม่รอรับไปแม่รอรับเลย เดี๋ยวรอก่อน เอาเอาตีต้มมาลองเหรอ เอาตีต้มมาลองหน่อยมาไป ไปพ่อแบงค์จะไปแล้วนะเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้พ่อแบงค์ด้วยมีเด็กขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อนๆ มีเด็กขึ้นมาหนึ่งคนเดี๋ยวเราจะลงไปแล้ว โอ้คนนั้นไปโคตรเร็วเลย พ่อแบงค์จะไปแล้วหลบเลยหลบหลบหลบ โอเคไป โอ้เพื่อนๆลงน้ำไปแล้ว โคตรแรง เราจะไปไหนกันต่อโอ้ยมีมีคนมีคนอยู่บนมีคนอยู่ตรงเนี้ยพี่เชียงไปไหนพี่เชียง พี่เชียงไปแล้ว เชียงมาแล้ว ว้าวสุดยอดเลย สนุกไหม โอเคมารอรับเลย สองสองคนไหมหรือคนเดียว คนเดียวก็ได้มันแรงเกินถ้าสองคนนะไปมีคนมารอรับแล้วไปเลย อ่ะอีกมาอีกมาอีกโอเคถึงแล้วไป อ่ะเดี๋ยวเราลงพร้อมกันไป ไป ไปเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อแบงค์พาลงไปดูนะสามสองหนึ่งไปลบไปลบไปลบไป ไปแล้วเพื่อนๆสามสองหนึ่ง โอ้โหจมน้ำเลยเพื่อนๆ เชียงไปไหนอ่ะเชียงไปตรงนู้นกันไหม เชียง ลงมาเลย ว้าวตุ้ม โอเคลงมาเลย
มาแล้วค่ะ
มาแล้วมาเลย ทำไมมันเต่าจัง มาแล้วแล้ว อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาดิเฮ้ย
เฮ้ย มาอย่างเต่าเลย แอะ
เอาอะไรมามันเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาอะไรมามัน มาแล้วพี่เชียงวิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับ พี่เชียงวิ่งมาแล้วครับ โอ้โอ้โอ้จะหล่นไหมครับ จะหล่นไหมครับ โอ้จะเสียการทรงตัวแล้วครับ ใกล้แล้วครับ โอ้ยโอ้ยเสียการทรงตัวแล้วครับ มาแล้วครับ เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับ เกือบถึงเส้นชัยแล้วครับ ถึงเส้นชัยแล้วครับ เย้ ไหนแท็กมือหน่อยเร็ว โอ้สุดยอด
ทุกคนเรากำลังรอเชียงอยู่นะเชียงกำลังจะลงมาทุกคน เชียงกำลังลงมาแล้วเรา ทุกคนเชียงอ่ะเพื่อนๆเนี่ยเชียงมันลงมาจากสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ลงมาเดี๋ยวรอดูนะพี่เชียงอ่ะ พี่เชียงมันขึ้นไปทางนู้นแล้วมันก็เดี๋ยวสไลเดอร์ลงมาให้พ่อแบงค์รอรับอ่ะเพื่อนๆ มาแล้วมาแล้ว โอเค เก่งมาก โคตรเจ๋งอ่ะสสสนุกป่ะ
เอ้ย
เป็นไง ว้ายทำไรอ่ะ แว่นก็ไม่มี ลืมลืมเอาแว่นมา
Okay.
โหเขาเจ๋งเอาสีไหนกัน ฮะ
สีแดงนะครับสีแดง
สีแดงโอเคเดี๋ยวรอรับเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆเดี๋ยวพ่อแบงค์รอบนี้เดี๋ยวพี่เชียงลงมาเดี๋ยวพ่อแบงค์จะขึ้นไปกับพี่เชียงหนึ่งรอบนะไปเล่นให้เพื่อนๆดูนะ เอาสีไหนเพื่อนๆเอาสีส้มหรือสีเขียวดี เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแบงค์จะขึ้นไปกับพี่เชียงหนึ่งรอบแล้วกัน รอแป๊บนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอพี่เชียงลงมาก่อนนะ คนนี้ไม่ใช่พี่เชียงนี่ก็ไม่ใช่พี่เชียงอ่ะ เพื่อนๆเดี๋ยวรอ รอก่อนนะเดี๋ยวพี่เชียงลงมาสีเขียวนี่เพื่อนๆก็คอยดูเลย อยู่ไหนนะพี่เชียงอยู่ข้างบนน่ะ เริ่มร้อนแล้วอ่ะเพื่อนๆเสียงเป็นยังไงบ้างไม่รู้เนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เชียงมาแล้วตุ้ม เป็นไงบ้าง สนุกไหม ไปเดี๋ยวพ่อแบงค์ขึ้นไปเล่นด้วยดีกว่ารอบนี้
ฮะ
พ่อแบงค์ขึ้นไปด้วยแล้วเดี๋ยวพ่อแบงค์ลงมาก่อนแล้วพ่อแบงค์มารอรับโอเคไหม มันไม่มีแว่นใช่ไหม
เออต้องมองไม่เห็นนะไม่เห็นแว่น
โอเคเดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวไปเดี๋ยว <laughs> ไปไปไปเดี๋ยวไปพร้อมกันรอด้วยรอด้วยรอด้วย เออจริงเออจริงเออ เดี๋ยวรอด้วยรอด้วยไปพร้อมกันสิ เชียง เขามังได้รอรับ โอเคสีไหนก็ได้ เดี๋ยวจะเล่นให้เพื่อนๆดูไงขึ้นมาโคตรสูงเลยเพื่อนๆ โอ้โหสูงมาก แต่ก็ไม่มากนะสองชั้นสามชั้นมั้ง เอาสีไหนเชียง สีเขียวเหรอเดี๋ยวให้พ่อแม่งลงไปก่อนนะ
ไปก่อน
โอเค
ไปก่อนจะได้มีคนรอรับ
โอเคเดี๋ยวลงไปแล้วเดี๋ยวไปรอรับข้างล่างนะ
Okay.
เดี๋ยวเจอกันข้างล่างสามสองหนึ่งไป เร็วมากเพื่อนๆโอ้โห อันนี้จิ๊บจิ๊บอะครับ เป็นไงบ้างเพื่อนๆ ก็ไม่เร็วนะ ปกติป่ะ เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยว รอพี่เชียงก่อน พี่เชียงกำลังลงมา ไหนอะพี่เชียง มาแล้ว ตุ้ม เป็นไง โคตรเจ๋งเลยสนุกโคตร
จะวิ่งจากตรงนู้นไป จะวิ่งจากตรงนี้ไปตรงนี้
ไปเดินเดินไปหาน้องกันไหม
จะวิ่งจากตรงนี้ไปทาง
โอเคโอเคเดินมา ไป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 หาน้องกัน ไปเล่าให้แม่ฟังด้วยว่าโคตรสนุก
สุดยอด
สนุกไหม
สุดยอดเอาเต้นใหญ่เอาเต้นเดียวเอา
สนุกไหม
เอาหาเรื่องจมปุ๊บ หาเรื่องกระโดดน้ำนี่หว่า
นั่งก่อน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 
หาเรื่องกระโดดน้ำนี่หว่า
สนุกไหม
ขอแล้วสีเขียวมั่ง
ลงสีเขียวเหรอได้
แม่ขอสีเขียวด้วยได้ไหม
ได้ไป
ได้
สีเขียวของน้ำนะ
มาเดี๋ยว
ได้ เอาไป มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับโอ้ เกาะบอร์ดไว้ก็ดีนะ ไม่จมไม่โดนน้ำนิดหน่อย เออยืนถึงแต่ก็อยู่บนบอร์ดไว้ก็ดีเปล่า
ขึ้นหลายรอบแล้วอ่ะเหนื่อยมากเลยเพื่อนๆตอนนี้ เหนื่อยมากเลยใช่ใช่หนูเหนื่อยไหม เริ่มเหนื่อยแล้วอ่ะ ขึ้นหลายรอบเกินไปอ่ะเพื่อนๆ
ก็นั่งสองตาเอง
ใช่ หนูไปแค่สองตาเองใช่ไหม
ได้
โอเคไม่เป็นไรเราถ่ายคลิปลงไปด้วยรอบนี้ โอเคเพื่อนๆเนี่ยเราอยู่สูงมากเลยเพื่อนๆดูสิ เรามองเห็นวิวเพิ่งไปนะ เรามองเห็นวิวรอบเลยเพื่อนๆดูสิเนี่ยเราเห็นตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม นวดจุดนู้นที่เราเข้ามาทางนู้น แล้วเราก็เล่นอันนี้อันนี้อันนี้เราเล่นมาหมดเลย อันแรกที่เรามาคืออันนู้นเพื่อนๆเนี่ย โอ้โหกว้างมากเลยที่ตรงนี้ มาซื้อมา อ่าเดี๋ยวรอก่อนรอให้พี่เข้าไปก่อน ไปแล้วคนหนึ่ง
ได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวก่อนรอก่อนรอให้พี่เข้าไปก่อน อ่ะนั่งไว้ก่อน จึบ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  เราต้องถือกล้องด้วยนะเพื่อนๆแล้วเราต้องจับเด็กหนึ่งคน เราจะไหวไหมเนี่ย ยังไงป้าทิ้งเด็กเลยนะ <laughs> โอเคครับขอบคุณไปแล้วครับไปครับ มาแล้วครับ ยกมือขึ้นครับลูกโอเคกอดอกไว้ กอดอกไว้โอเคเก่งมาก ป้าถ่ายให้อยู่เนี่ยพ่อแบงค์ถ่ายให้อยู่เนี่ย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 ว้ายมาก็เร็ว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  ไม่แม่มาแล้ว ไป โอ้โหลงน้ำไปทั้งคนทั้ง ทุกคนเลยครับเป็นไงบ้างครับ
ไม่ปล่อยมันลงมาคนเดียว
ไม่ได้ปล่อยไม่ไม่กล้าปล่อยครับมันไม่กล้าลงครับโอ้เจอกันอีกแล้วเชียร์ ไม่ ยืนถึงไหม เอาใหม่เอาใหม่ไปไปไปเอาใหม่ เราอย่าไปยอมมันต้องไปให้ถึงให้ได้ใช่ไหม ไป ไปค่อยๆไป เฮ้ย ว่ายว่ายออกมาทางนี้ มามามา กินน้ำแล้ว
ว้าว
ไม่ไหวแล้วไหมอ่ะ ทางนี้ค่อยๆมานั่งมา นั่งแบบเอาขาเหยียบไว้อะมาจับมือกัน โอเค มันนิ่มมาเดี๋ยวก็หล่นอีกหรอกเห็นไหม โอ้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  เจอปลาโลมา มา เราต้องเอาขาค่อมไว้ขาหนีบไว้อ่า โอเค ไหวไหมมาไปไป
ไม่อยากจับ
ถ้าหล่นยังไงก็ว่ายออกมานะ ข้ามมาเลย
ครั้งไม่อยากจะแข็ง
อะไรนะ
ห้ามเกินห้ามตกห้ามตกเกินสิบครั้งจะแพ้ สี่ครั้ง
กระโดดกระโดดข้ามมาฝั่งนี้ ไป ตึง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 
ถ้าตกตรงนี้มันจะระเบิดเลย
ตึงโอ้มาแล้วมาแล้วเพื่อนๆมาแล้ว
Okay.
มาแล้วมาแล้วเฮ้ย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  เราต้องมาตรงนี้ มา ไม่หล่นไม่หล่นมาทางนี้ทางนี้
เอ้ยมีต่อด้วย
เออไปแล้วอันนี้มัน obby obby ชัดๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรเริ่มจุด spawn ใหม่ตรงนี้เลย อ่ะขึ้นไป spawn มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไปไป spawn มาแล้วไปต่อไปต่อ <laughs> ไม่ อุตส่าห์ spawn มาแล้วเอาขึ้นไปไหมแม่มันก็จะสบายแล้วเอาไปไปไป ไปไปไป ไปไป มาแล้ว มา เฮ้ยจับจับจับอันเนี้ย โอเคไปไปไป ไป เย้ พิชิตออฟบี้ได้แล้วเก่งมาก โคตรเจ๋ง <laughs> ท่าโคตรเท่อะไปเล่นอันนู้นกันไปไปเล่นอันเด็กๆกันก่อนไป เฮ้ยเหนื่อย
คุยแล้ว
หุยเล่หุยเล่หุยไปเล่นเด็กกันก่อนไป
ไป
ขึ้นทางนั้นขึ้นทางนั้น
เฮ้ยไม่น่าจะส่งกันเลย เร็ว
ไปเรื่อยนั้นอ่ะไปเดี๋ยวจ่ายให้
นี่มีมีหอยด้วยมีหอยทาก
นี่ไงมีหอยทากด้วยด้วยเพื่อนๆเนี่ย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  มันพ่นน้ำออกมาเห็นไหมเนี่ย เคียงรอก่อน โอ้ รอก่อน ซื้อเอาอันแดงเนี่ยมาเลย ซื้อมาเลย มาแล้ว เป็นไงบ้าง ตุ้ม
Ten minutes later.
เป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อย
สนุกไหม
สนุก
ที่นี่โอ้โหเล่นกันแบบสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่
ฝากฝากอะไรนะ
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
เป็นกำลังใจให้น้องๆเพื่อนๆด้วยนะสวัสดีครับ
ให้เราด้วยนะ นะคะ